คุณเบื่อกับการเติมเกมแบบเดิมไหม ผมขอแนะนำเว็บเติมเกม BLOXTH ที่มีสินค้าราคาถูกและโปรโมชั่นมากมาย ถูกกว่าเติมในเกม สามารถเข้ามาเลือกดูได้ที่ BLOXTH สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ในด่าน A dustytrip นะครับผมและอยากสุ่มของพวกนี้เนี่ย แต่ไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับผม BLOXTH ช่วยคุณได้ครับ ในราคาที่ถูกลงไปเยอะเลยนะฮะ ให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Google แล้วพิมพ์ไปว่า BLOXTH แล้วกดเข้าไปครับ นี่ครับอยู่หน้าแรกเลยกดเข้าไปฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะผมให้เราเชื่อมต่อและล็อกอินก่อนนะครับผมก่อนที่จะเติมเกมนะครับผม และหลังจากนั้นครับผมก็มากดที่ Game Pass A dustytrip นะครับ นี่ครับแล้วเราก็ไม่เจอสิ่งที่เราต้องการครับผมจากเมื่อกี้นี้นะผมในเกมมันแค่มันตั้ง 399 นะผมแต่ในนี้แค่ 99 บาทเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปซื้อนะผมให้เรากดเติมตังค์ก่อนดีกว่า ถ้าเรากดมาที่มุมขวาบนครับคำว่าเติมตังค์ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกช่องทางที่ตัวเองสะดวกเลยนะครับผมแต่ของผมจะใช้สแกนจ่ายแล้วกัน ผมใช้จำนวน 99 บาท แล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะผมขออนุญาตสแกนจ่ายแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่ผมจ่ายเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับให้กลับไปที่หน้าแรกครับ เห็นไหมครับผมตอนนี้เงินเข้ากระเป๋ามาแล้วนะครับผมยอดของผมเหลือ 99 บาทนะครับผมเท่าที่ผมซื้อเมื่อกี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะผมให้ทุกคนกดซื้อเลยครับ แล้วก็ให้ทุกคนพิมพ์ ID เกมกับรหัสผ่านนะครับผมก็อย่าลืมปิดการยืนยัน 2 ชั้น แล้วก็ไปทำอีเมลให้เป็นอีเมลแดงด้วยนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้ครับผมให้พิมพ์ไปว่าปิดแล้วนะครับผม ปิดแล้ว นี่ครับหลังจากนี้ก็กดยืนยันเลยครับนี่ครับหลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าตามนี้ครับผมคำขอเช่าเสร็จสิ้นนะครับผม แล้วหลังจากนี้นะครับผมรอให้ทางเว็บเขาเนี่ยดำเนินการเติมเกมให้เราอยู่นะครับผม โอเคครับหลังจากที่เขาเติมเสร็จแล้วนะผมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับผมให้ทุกคนเข้าไปในเกมได้เลยครับนี่นะครับทุกคนพอทุกคนซื้อแล้วนะครับเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องมาตกใจนะครับว่าเอ๊ะผมซื้อแล้วทำไมยังราคา 399 อยู่ ทางBLOXTH เนี่ยเขาได้สุ่มให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเห็นไหมครับผมจากของผมเนี่ยตอนแรกมีแค่ 50 บาท และตอนแรกผมไม่มีรถไม่มีอะไรเลยนะผมตอนนี้ทางBLOXTH เขาได้สุ่มให้ผมแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับผมถูกอย่างเห็นได้ชัดครับผมแค่ 99 บาทจาก 399 ทุกคนสามารถเข้ามาเติมได้ที่ BLOXTH นะครับผมนี่รถที่ผมได้มาในจากที่เขาสุ่มให้เมื่อกี้นะครับผมกดใช้เลยเดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูก่อนเลยนะครับผมทีนี้ครับผมก็มีรถแรงๆเพื่อที่จะไปวิ่งในทะเลทรายแล้วนะครับผม โอเคไปทีนี้เท่านี้ทุกคนก็มีรถสวยๆมาไว้ขับในด่านทะเลทรายแล้วครับแล้วก็อย่าลืมนะผม BLOXTH ที่มีสินค้าราคามากมายนะผมอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้เลยนะครับผมที่ BLOXTH